สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ StartYup
เพราะสตาร์ทอัพไม่มีคำว่าเรียบ
นี่สัปดาห์นี้นะคะ
อืม
เรากลับมาพร้อมกับเรื่องราวที่เยอะแยะมากมาย ทั้งบวกและลบแล้วกันนะ <laughs> สำหรับ
ยังยังมี
ทั้ง
ยังมีบวกเลยเหรอ
<laughs> เอา
<laughs> หัวเราะ หัวเราะแบบเจื่อนๆ นิดนึง
<laughs>
เอ็นดู
อ่า เอา ถ้าเป็นเรื่องบวกเหรอ
อืม
เราก็รู้สึกว่าตอนนี้คนก็ค่อนข้างที่จะกลับมาจับจ่ายใช้สอยแล้วนะคะ นี่คือเรื่องบวกก่อนได้ไหม
เหรอ ที่ไหนอะ ที่ไหนบอกหน่อย
ก็
<laughs>
พอดีแถวที่ทำงานก็เห็นว่าเหมือนกับหน้ามหาวิทยาลัยหรืออะไรเงี้ย
อ๋อเหรอ
คนก็เริ่มมา
อ๋อใช่ใช่ใช่ช่วงประมาณหกโมงเย็นนึกว่าอือหือนึกว่าเขามีคอนเสิร์ตอะไรกันผมไม่แบบคนเยอะมากแถวนั้นอะไม่รู้เหมือนกันว่า
อ่า
เออเด็กๆนักเรียนมันเปิดเทอมแล้วเนาะเขาออกมาแบบกินข้งกินข้าวอะไรกันเงี้ยครับก็รู้สึกเหมือนชีวิตจะกลับมาเป็นปกติอันนี้ดูแล้วแบบเออรู้สึกว่ามีชีวิตชีวาเนาะมากขึ้นอืมประมาณนี้แต่ว่าหลังจากนั้นไม่นานระยองก็เกิดขึ้นเนาะตอนนี้ก็เลยกลายเป็นแบบคนก็เริ่มระแวงกันอีกครั้งหนึ่งว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อจากนี้อะไรเงี้ยน้องหมีที่จริงอยากจะมาพูดเรื่องนี้แหละว่าเรื่องโควิด
อืม
สิบเก้า ถ้าสมมุติว่ากลับมาแล้วรอบสองแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นหรือว่าสิ่งที่ผ่านมาแล้วเนี่ยผลกระทบของมันเนี่ยกับหลายๆธุรกิจที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นยังไงเดี๋ยวจะมาสรุปให้ฟังแล้วก็มีหลายๆธุรกิจที่แบบสามารถที่จะ turn around ได้ใช้วิกฤตให้เป็นโอกาส
อืม
อ่ะเดี๋ยวเราเอาเคสที่ญี่ปุ่นมาเล่าให้ฟังแล้วกันเนาะ
อืม
โอเคอันนี้เมื่อเช้าผมไปเห็นโพสต์ของเพจเซลเฮียเขาสรุปมาให้ฟังเกี่ยวกับว่าธุรกิจที่แบบเจอผลกระทบจากช่วงโควิด สิบเก้า เนี่ยทั้งหลายทั่วประเทศเลยนะจะไล่ชื่อให้ฟังเลยแล้วกันอย่างมูจิไงมูจิยื่นล้มละลายในสหรัฐขาดทุนสามปีติดต่อกันไนกี้ปลดพนักงานรายได้ต่ำกว่าที่คาดในรอบสองปี Victoria's Secret เนาะที่เราเคยพูดไปละปิดถาวรสองร้อยห้าสิบสาขาในสหรัฐและแคนาดากุชชี่ปิดโรงงานซาร่าปิด หนึ่งพันสองร้อย สาขาทั่วโลกนกสกูตอ่าเรียบร้อยปิดกิจการใช่ไหมไทยแอร์เวย์อย่างที่เห็นกันยื่นล้มละลายไทยไลออนแอร์เลิกจ้างพนักงานอายุไม่ถึงปีหนึ่งร้อยยี่สิบคนเนี่ยเอมิเรตส์แอร์ไลน์ปลดพนักงานถึง เก้าพัน ตำแหน่งนี่ครับเอมิเรตส์แอร์ไลน์นี่คือแบบอันดับต้นๆของโลกนะ
จริง
Starbucks เออปิดถาวรสี่ร้อยสาขาในสหรัฐ Airbnb ก็ปลดพนักงานเนาะที่เราเคยคุยกันไว้อย่างที่เชียงใหม่เองคุ้มขันโตกใช่ป่ะ
อืม
ปาริโอเขาใหญ่อันนี้ปาริโอนี่อาจจะไม่ใช่เป็นเพราะว่าโควิด สิบเก้า ซะทีเดียวอาจจะแบบธุรกิจที่เป็น sunset มานานแล้วเนาะก็ค่อยๆลงมาเรื่อยๆแต่มาเจอโควิด
อืม
สิบเก้า ปุ๊บก็อ่ะเรียบร้อยโรงแรมท่องเที่ยวอะไรเงี้ยครับเชอราตันแกรนด์สุขุมวิทก็ปิดกิจการชั่วคราววินเซอร์สวีทกรุงเทพก็ปิดกิจการชั่วคราวบริษัทคลินิกอ่าที่เป็นเพิ่งเป็นข่าวกันไปอะเนาะก็ยื่นล้มละลายขอฟื้นฟูกิจการซึ่งอันนี้ก็อาจจะไม่ใช่เพราะโควิดที่จริงเขาก็ขาดทุนมาหลายปีละใช่ไหมล่ะ
อืม
อืมแต่ว่ามาเจออันนี้ก็ ยิ่งเยอะขึ้นไปอีก สื่อต่างๆเนาะ Microsoft เองอ่ะที่จริงอ่ะก็ตอนนี้ก็ปิดนะ ปิดหน้าร้าน แปดสิบ แห่งทั่วโลกเลย ก็คือจะขายออนไลน์อย่างเดียวอะไรเงี้ยครับ หนังสือพิมพ์คมชัดลึกอะไรประมาณนี้ ธุรกิจอุตสาหกรรมต่างๆ Sony อย่างเงี้ย ปลดพนักงานกว่า หนึ่งหมื่นหกพัน คนทั่วโลก ปิดโรงงาน เชฟโรเลตเนาะ ขายโรงงานเนาะ เนี่ยครับ คือทุกธุรกิจอะ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจไหนก็ตาม เจอโควิดไป หรือว่าช่วงเนี้ยที่ผ่านมาเนี่ย ธุรกิจมันกระทบกันไปหมด เอาจริงๆ ไม่ว่าเล็กไม่ว่าใหญ่ เราเห็นกันได้เลยว่าแบบ เฮ้ย มัน มันไม่ใช่ว่าแค่คุณคนเดียวหรือว่าอะไรเงี้ย เห็นข่าววันนั้นที่แบบว่าผู้หญิงคนนึงตกงานใช่ปะ แล้วก็ขับรถ ขับรถจะกลับบ้านหรือว่าอะไร แล้วไปยืนแช่น้ำอะ
อืมเออ
เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยแบบ เฮ้ยมันคนมีปัญหาจริงๆ แล้วก็คนก็กำลังแบบหมดกำลังใจอะ
อืม
อะไรเงี้ยครับ มันมันหาทางออกไม่ได้อะไรเงี้ย ซึ่งแน่นอนว่า เออ เราก็ไม่อยากจะให้มันเกิดขึ้นอีกครั้งนึง ไม่อยากจะให้มันเกิดโควิดรอบสองอะไรเงี้ย ไม่อยากจะต้องมาแบบ เฮ้ย ความรู้สึกของผมนะ คือตอนเนี้ยลูกไปโรงเรียนใช่ไหม เรารู้สึกว่า เออ ตอนเนี้ยมันปลอดภัยพอที่ลูกจะไปโรงเรียนได้แล้ว เราก็รู้สึกดีที่แบบว่า เฮ้ย ในที่สุดลูกก็สามารถที่จะแบบได้เรียน ได้เจอเพื่อน ได้อะไรเงี้ย แต่ว่าถ้าสมมุติแบบต้องมาปิดเมืองอีกรอบหรือว่าอะไรเงี้ย แล้วลูกต้องกลับมาอยู่บ้านเงี้ย คือเราก็สงสารเขาไง ว่าเฮ้ย เนี่ยอยู่ที่บ้านเงี้ย คือแบบมันก็ออกไปไหนไม่ได้อะ แล้วมันก็รู้สึกแบบ เฮ้ย มันแย่มากอะไรเงี้ยครับ ช่วงนั้นเนาะ เราก็ไม่อยากจะให้มันเป็นอย่างนั้นอีก อันนี้คือใน ในมุมมองของตัวเองนะ แต่ว่าในมุมมองของธุรกิจเองอะ ทุกธุรกิจอะเจอหมด แล้วก็วันนี้ที่อยากจะมาเล่าต่อก็คือ มันก็มีหลายธุรกิจที่กลับมาบูมอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็มีหลายธุรกิจที่แบบสามารถที่จะไปต่อได้ อันนี้เป็นเคสที่แบบในญี่ปุ่นที่แบบเอามาเล่าให้ฟังแล้วกัน มีบริษัทหนึ่งชื่อ Docomo Bike Share เป็นธุรกิจให้ยืมจักรยาน
อืม
โอเค ก็คือว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ย เราก็จะเห็นแบบคนญี่ปุ่นอ่ะหันกลับมาใช้จักรยานกันมากขึ้น เพราะว่าเขากลัวการขึ้นไปอยู่บนรถไฟ
อืม
อะไรประมาณนี้ อ่า ลูกค้าก็เลยแบบมีการซื้อ มีการซ่อม มีการทำจักรยานของตัวเอง จักรยานที่บ้านเนี่ยก็จะเอามาปรับปรุง ปรับเปลี่ยน เอามาซ่อม มาทำให้มันแบบดีขึ้น ทำให้สามารถที่จะไปไหนมาไหนได้ เพราะฉะนั้นธุรกิจซ่อมจักรยานพวกเนี้ยก็เลยกลับกลายมาเป็นบูมอีกรอบหนึ่ง มีสมาชิกเพิ่มขึ้นตลอดเวลาอะไรเงี้ยครับผม มีแบบคนที่เอาจักรยานของตัวเองเนี่ยมาซ่อม อย่างถ้าสมมุติในประเทศไทยเองอะ เริ่มมีการทำมาตรการให้ดีขึ้นเนาะว่า เอ้ย ถ้าสมมุติแบบมีโควิดอีกรอบแล้วก็พวกรถฟงรถไฟอะไรเงี้ย ให้มีการแบบยืนให้ห่างกันหรือว่ามีการแบบสนับสนุนให้คนแบบใช้จักรยานอะไรเงี้ยมากขึ้น ไอ้ธุรกิจพวกเนี้ยมันก็อาจจะกลับมาบูมได้อีกครั้งนึงเนาะในประเทศไทย
อืม
อีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจก็คือธุรกิจเราเห็นเลยว่าธุรกิจอาหาร on demand เติบโตใช่ปะ
อืม
ธุรกิจอีกอันหนึ่งที่มาพร้อมกันอ่ะก็คือธุรกิจภาชนะใส่อาหารที่เติบโตพร้อมกันไปด้วย เพราะว่าพอคนส่งอาหารมากขึ้นเนี่ยร้านค้าต่างๆเนี่ยที่เริ่มขายออนไลน์อ่ะเขาต้องการแพคเกจจิ้งมากขึ้น ตอนที่ช่วงโควิดมาแรกๆอะครับของ Busy Rabbit เองอ่ะมี ลูกค้าหรือว่าร้านค้าเนี่ยให้เราอะไปซื้อของที่แบบพวกร้านแพคเกจจิ้งอะเยอะมาก แล้วก็ร้านแพคเกจจิ้งพวกเนี้ยก็ของขาดอยู่ตลอดเวลา
อืม
ไม่สามารถที่จะหาให้ร้านได้ คือแบบร้านต้องแบบ เอ้ย เท่าไหร่ก็เอา แพงเท่าไหร่ก็ต้องซื้อ เพราะว่าฉันต้องแบบส่งของให้ลูกค้าอะไรเงี้ยครับ อันนี้แหละ ก็คือว่าถ้าสมมุติใครที่รู้จักหรือว่าใครที่ทำธุรกิจพวกนี้อยู่อะ ในช่วงที่แบบว่าโควิด หรือว่าช่วงที่โอกาสที่มันจะกลับมาอีกครั้งเนี่ย ก็ลองหาช่องทางดูเผื่อว่าเฮ้ยมีการที่สามารถที่จะทำได้เนาะ แน่นอนว่าธุรกิจส่งอาหารส่งสินค้าเนี่ย มันก็จะกลับมา ถ้าสมมติว่าโควิดกลับมาอีกครั้งนะ ตอนนี้มันก็มีเทรนด์ออกมาอยู่ละว่าเออมีการส่งอาหารมากขึ้น มีการส่งของมากขึ้น แต่ว่าเทรนด์ของมันไม่ใช่เป็นแค่อาหารละ มันไม่ใช่แค่แบบสิ่งของเครื่องใช้พวกปกติทั่วไปละ คือของอย่างอื่นอ่ะ เอออย่างเช่นแบบพวกอะไรอะ ยาอะไรพวกเนี้ยน้องหมี
อืม
ก็เทรนด์ก็เริ่มมา medicine delivery อะไรเงี้ยครับ ก็คืออย่างเช่นว่าคนก็แบบไลน์ไป consult กับเภสัชที่ร้านยาเสร็จปุ๊บ เภสัชเองอ่ะก็มีการส่งยาให้ที่บ้านลูกค้าเลยอะไรประมาณนี้ครับ ก็คือมันก็จะมีแบบธุรกิจพวกเนี้ยเกิดขึ้นเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นสำหรับร้านขายยาหรือว่าคนที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องแบบความงามสกินแคร์อะไรพวกนี้นะ ก็อาจจะเป็นช่องทางหนึ่งที่ทำได้ก็คือการทำ Delivery ส่งให้กับลูกค้าเนาะ ธุรกิจพวกซูเปอร์มาร์เก็ตและร้านขายของอาหารตลาดอะไรเงี้ยครับ ไม่ตายนะ
อืม
ที่ผ่านมาก็คือไม่ตาย แต่ว่าต้องหาช่องทางที่จะเข้าถึงลูกค้าให้มากขึ้น เราเห็นอย่างของเชียงใหม่เองเราเริ่มเห็นไอ้นั่นนะครับ คิว คิว อ่ะ น้องมีเห็นปะ
อ่า จองคิว
เออบริษัทจองคิวแหละของ คิว คิว แต่ว่าเอ่ออันล่าสุดโปรเจกต์ที่เขาเพิ่งเปิดก็คือการไปจ่ายตลาดแบบอยู่บนรถอ่ะ อยู่บนรถแล้วไปจ่ายตลาดแบบ drive thru อ่ะ เลือกสินค้าเสร็จปุ๊บก็แบบไปจอด จอดแล้วพวกเนี้ยเขาก็จะเอาของมาให้ที่รถ โดยที่ตัวเองไม่ต้องลงรถเลย อะไรประมาณนี้ครับ ก็จะมีช่องทางประมาณนี้เพิ่มมากขึ้นเนาะ แล้วก็ธุรกิจแบบ pick up หรือว่าซื้อของอะไรเงี้ย ก็จะมากขึ้น click and collect ก็จะมากขึ้น ก็แบบซื้อจากของจากบ้านแล้วก็ขับรถไปเอาที่ร้าน ร้านค้าก็จะเอาของให้ลูกค้าได้เลย โดยที่ลูกค้าก็ไม่ต้องลงรถจ่ายเงินเรียบร้อยละ อะไรประมาณนี้
อืม
นัดเวลาเนาะ ร้านขายเสื้อผ้า อันเนี้ย ร้านขายพวกแบบหน้ากากอะไรพวกเนี้ย แน่นอนเราเห็นใช่ป่ะ ที่แบบทำเป็นลายนู้นลายนี้ออกมาขายอะไรเงี้ยครับ ขายดีนะ
อืม
ขายดีมาก อ่า ขายดีมาก เพราะว่าผมมีเพื่อนคนหนึ่งที่ทำ เอ่อ ร้านขายผ้าอยู่ที่กาดหลวงอะครับ ช่วงที่ผ่านมาช่วงโควิดเนี่ยครับ เป็นช่วงที่เขาพีคมาก คือแบบมีคนมาหาผ้า มีคนมาซื้อแบบยางยืดยางอะไรเงี้ยครับ ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าสมมุติว่าเราทำธุรกิจนี้หรือว่ามีคนที่ทำธุรกิจนี้อยู่อะครับ ก็พยายามหาช่องทางที่จะขยายเข้าสู่ตลาดของลูกค้าให้มากขึ้นเนาะ ออนไลน์อะไรประมาณนี้มากขึ้น
อืม
แน่นอนธุรกิจเกม เราเห็นธุรกิจเกม เราเห็นธุรกิจการซื้อของออนไลน์กันมากยิ่งขึ้น พวกเนี้ยครับที่เขาซื้อขายกันออนไลน์อ่ะ ก็อย่างบน Facebook เองอะครับ เงินสะพัดมาก ช่วงที่ผ่านมาช่วงโควิดเนาะ เราก็จะเห็นแบบคนซื้อแบบเอาของเก่ามาโพสต์ขาย ของที่เรามีมูลค่าอยู่ที่บ้าน อย่างบางคนแบบ อย่างผมเนี่ย เอาหนังสือเก่าไงครับ อยู่ที่บ้านไม่ได้ทำอะไร เอาหนังสือเก่ามาโพสต์ขาย ก็ขายได้ น้องหมี
อืม
เอาหนังสือลูกที่แบบ เออ เราคิดว่าอันเนี้ยลูกโตเกินไปละ ไม่ได้อ่านละ อะไรเงี้ยครับผม อย่างแบบหนังสือที่เป็นบอร์ดบุ๊กอะไรเงี้ย
อืม
ก็มาโพสต์ขาย ก็ขายได้ ของเล่นเก่าของลูกอะไรเงี้ยครับ เอามาขายก็ขายได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย เรามองหาสิ่งที่อยู่รอบๆตัวครับ ว่าอันไหนที่แบบเราสามารถที่จะทำให้มันเป็นเงิน หรือว่าทำให้มันเป็นสินทรัพย์กลับคืนมาเนี่ยครับ ก็ใช้เวลาพวกเนี้ยทำ
อืม
ทำแล้วกันอะไรเงี้ยครับผม อืม แล้วก็แน่นอนไอ้อีกอันหนึ่งที่กลับมาก็คือเรื่องของไอ้ตัว พี ซี อะครับผม ตัวคอมพิวเตอร์อะ ยอดขายคอมพิวเตอร์เนี่ย ยอดขายโน้ตบุ๊กแล้วกัน ยอดขายโน้ตบุ๊กอะ พุ่งสูงขึ้นมากในช่วงโควิดที่ผ่านมา แล้วก็อาชีพที่กลับมาก็คืออาชีพช่างซ่อมโน้ตบุ๊กอะ
อืม
อืม ที่คนแบบไปซ่อมที่บ้านนะครับน้องหมี แบบ delivery แบบ service เลยอะ ก็คือว่าถ้ามีปัญหาอะไรเงี้ย ช่างซ่อมก็จะขับรถไปที่บ้าน แล้วก็ไปซ่อมกันที่หน้าบ้านเลย เปิดท้ายรถเสร็จปุ๊บก็เอาคอมมาซ่อมตั้งให้ ทำตรงนั้นเลยอะไรเงี้ย ลง Windows Windows อะไรเงี้ยนะครับ ธุรกิจเหล่านี้มันเป็นธุรกิจที่เกิดขึ้นในช่วงโควิดที่ผ่านมา แล้วก็มันทำให้เห็นว่า เออ มันก็ยังมีธุรกิจหลายๆอย่างที่ยังพอไปได้เนาะ
อืม
ไม่ว่า เออ อาจจะแบบ อาจจะไม่ได้ตรงสายของเราทั้งหมดซะทุกอย่าง แต่ก็มันก็มีบางอย่างที่เราอาจจะทำได้ แล้วก็มีบางอย่างที่เราพอจะทำให้แบบรู้สึกว่า เฮ้ย คนอื่นก็ยังทำได้ เราก็ลองทำได้ไหมอะไรเงี้ยครับ มีหลายคนที่แบบออกมาทำแบบอาหารเบเกอรี่จริงจังนะ น้องหมี ที่แบบว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันปิดใช่ปะ ตกงานอะไรเงี้ยครับ ก็ออกมาทำเบเกอรี่ อย่างมีเพื่อนผมคนนึงเนี่ยครับ เมื่อก่อนเป็น wedding planner ออกมา แล้วก็คือแบบช่วงที่ผ่านมาแน่นอนว่า wedding มันจัดไม่ได้ ก็ออกมาทำขนมขาย เขาก็ไปเอาสูตรมาจาก YouTube
อืม
ไปเอาสูตร อ่า ขนมไอ้พายสับปะรดครับ ของไต้หวันอะไรเงี้ย ก็มาจาก YouTube ก็มานั่งทำ ทำ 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 เสร็จก็ลองขายดู อ่ะ ปรากฏไม่ขายได้ ขายดีด้วย อะไรเงี้ยครับ ก็กลายเป็นว่าก็เป็นรายได้อีกช่องทางหนึ่งที่เขาสามารถที่จะทำได้ ไม่ใช่แค่แบบเป็น wedding planner อย่างเดียว ก็คือลองทำอันนั้น ลองทำอันนี้ เสร็จเขาก็แบบ เออ ก็ลองขายอันนี้ออนไลน์ไปด้วยอย่างเงี้ยครับ พอขายออนไลน์ไปด้วย เออ ก็กลับกลายเป็นว่าขายได้ ช่วงนี้ก็เลยแบบเงินก็เข้ามาโดยที่แบบว่าเขาก็สามารถที่จะพยุงตัวเองไปได้ แล้วก็พยุงน้องๆในทีมอะไรเงี้ยครับ ไปได้ด้วยเงี้ยครับ อืม เพราะฉะนั้นอย่างที่เราเห็นเห็นกันเนาะ ทุกธุรกิจอะครับ มันต้องปรับเปลี่ยนมุมมอง ต้องมองหา สิ่งที่ตัวเองสามารถที่จะทำได้ แล้วก็มองดูว่าเฮ้ยมีอะไรที่เราสามารถที่จะใช้ประโยชน์จากตรงนี้ได้ไหมอะไรเงี้ยครับแน่นอนไอ้พวกแบบ telecommunication telemedicine อะไรเงี้ยมันมันมีอยู่แล้วล่ะแต่ว่ามันอาจจะไกลตัวเกินไปหน่อยมันไม่ใช่ทุกคนที่แบบว่าจะจะใช้ประโยชน์จากตรงนั้นได้เท่าไหร่
แหมพี่พูดนะทำให้คิดเลยว่าเอ๊ะอันนี้ที่บอกว่าขายของลูกของอะไรเงี้ยก็คือขายตาม Facebook เนี่ยเหรอพี่
ใช่ครับก็ขายตาม Facebook ตามกลุ่มอะไรเงี้ยทั่วไปเราเห็นกลุ่มเยอะแยะเนอะน้องหมีเนาะ
อืม
ที่แบบว่าเออขายตรงนั้นขายตรงนี้อย่างเงี้ยครับอย่างกลุ่มกาดมั่วเชียงใหม่อะไรเงี้ยมันก็ขายขายที่ดินยังขายบน Facebook เลย
อืม
ขนาดที่ดินเป็นไร่เป็นไร่อย่างเงี้ยมันยังขายกันบน Facebook
อืม
บ้านเป็นหลังเนี่ยมันยังขายกันบน Facebook ไม่ไม่รู้ตั้งกี่ล้าน
อืม
อืมก็ยังขายกันบน Facebook เนี่ยครับซึ่งถามจริงว่ามีการซื้อขายเกิดขึ้นไหมมีนะมีจริงๆเพื่อนก็แบบเพื่อนผมก็เพิ่งขายบ้านไปไม่รู้ตั้งกี่ล้านห้าหกล้านขายบน Facebook
เออฟังอย่างนี้เราก็รู้สึกว่าเอาเข้าจริงนะเราก็คิดว่าโอ้โหแบบบางคนนะเอา
อะไรเงี้ย
พูดกลางโอ้ยต้องไป register Shopee Lazada แบบไปนอกระบบอะคิดไปนู่นไปนี่เออพอฟังพี่ปุ๊บ
อืม
สิ่งที่เราทำกันอยู่ทุกวัน account ที่เรามีอยู่ทุกวัน Facebook ก็ลองโพสต์ลองอะไรไม่เสียหายแล้วพี่ยังบอกว่าขายได้หมดเลยเนาะของลูก
ใช่ครับผมก็เอาหนังสือลูกไปขายบนหนังสือร้านหนังสือมือสองอะไรเงี้ยครับอืมมันขายได้ซึ่งถามจริงๆว่าเราจะมีโอกาสได้ใช้หนังสือพวกนั้นอีกไหมก็คงไม่ได้อ่านละอะไรเงี้ยครับหนังสือลูกก็ซื้อใหม่คือแบบพอเขาโตขึ้นเขาก็อยากจะอ่านหนังสือใหม่ๆที่แบบตามอายุของเขาไปมากขึ้นเนาะ
อืม อืม
จะกลับมาอ่านไหมก็คงไม่กลับมาอ่านหรือว่าจะมีน้องอีกคนไหมก็คงยังไม่ใช่เร็วๆนี้ที่แบบอยากจะมีน้องอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็แบบที่บ้านมันก็แบบเยอะมากอะไรเงี้ยก็เอาขายดีกว่า
อืม ดีสุดท้ายนะเราก็เห็นว่าจริงๆแล้วอะ เราต้องหมุนตามโลกเนอะพี่เนาะพอฟังอย่างเงี้ย
ครับหมุนตามสถานการณ์แล้วกันเพราะว่าจะบอกว่าเฮ้ยในที่สุดมันจะไม่ดีขึ้นเลยมันก็ไม่ใช่แต่มันเหมือนคล้ายๆกับแบบ
อืม
แก้ขัดไปก่อนในเวลานี้อะไรเงี้ยครับคือแก้ขัดไปไม่พอเราอาจจะเห็นช่องทางใหม่ๆที่เราไม่เคยทำมาก่อน อะไรเงี้ย
อืม
เอออย่างเมื่อก่อนเพื่อนผมอะ เคยอยากจะเป็นไกด์แล้วก็เป็นไกด์แบบคล้ายๆแบบเอาทัวร์ฝรั่งมาลงอะครับแล้วก็ขับฮาร์เลย์เที่ยวเชียงใหม่อะไรประมาณเนี้ย แล้วสุดท้ายมันก็ต้องหยุดความฝันนี้ไปเพราะว่าโควิดมาใช่ป่ะ
อืม
มันก็หันไปทำไส้ย่าง
อืม
ไส้ย่างแบบจริงจังอ่ะคือแบบว่าเฮ้ยมันชอบกินไส้ย่างมาก
<laughs>
แล้วมันก็บอกว่าเออกูไม่จะเปิดร้านไส้ย่างแล้วผมก็ยังมาคิดอยู่มึงจะเปิดร้านไส้ย่างเนี่ยนะ มันก็บอกเออกูอยากเปิดร้านไส้ย่างแล้วมันก็เปิดร้านไส้ย่างจริงๆคุณน้องหมีมันเปิดร้านไส้ย่างเสร็จปุ๊บมันขาย delivery เว้ยมันก็แบบเฮ้ยมันขายได้อ่ะมันแบบย่างขายแบบไลฟ์ขายอะไรเงี้ยขายขายขายเสร็จปุ๊บเอาไปส่งบ้านลูกค้าอะไรเงี้ยครับเออมันก็ขายได้เว้ย
อืม
ผมก็แบบเออแม่งคนเรามันก็หาวิธีเนาะ life find a way อะไรเงี้ยคือแบบทุกคนมันแบบมีการเปลี่ยนแปลงจริงๆอ่ะอย่างมีอีกคนหนึ่งที่แบบมาขายหวยบนแพลตฟอร์มผมเงี้ย
ฮะ
ขายหวยแบบขายหวยรัฐบาลอ่ะฉลากกินแบ่งอ่ะแบบขายหวย delivery อ่ะตรงนี้
อ่า
อ่าคนไม่มาซื้อที่แผงใช่ไหมเดี๋ยวเอาหวยไปส่งที่บ้านเงี้ยครับ ขายได้
เออ
อย่างเงี้ยครับผม เออ คือคนเรามันพลิกแพลงเนาะ พลิกแพลงตามสถานการณ์ แล้วก็ดูว่า เฮ้ย ตัวเองมีอะไร มีทรัพยากรอะไรบ้าง ก็ลองใช้ดูให้มันถึงที่สุด อะไรประมาณนี้
อืม แหมพูดแล้วอยากตั้งโจทย์ให้ท่านผู้ฟังรวมทั้งน้องหมีเลยว่า
อืม
เอ้ย เราต้องขายอะไรสักอย่างแล้วแหละ อันนี้แบบ
อ๋อ ไม่ ไม่ใช่ ไม่ใช่แบบตั้งโจทย์ว่าต้องขายอะไรสักอย่าง เพียงแต่ว่าเรา เรา ส เรามีอะไรเราก็เอาลองเอามาใช้ดู
เออ
อะไรประมาณนี้มากกว่า
จริงๆเนาะ
อืมร้านหนังเออ เดี๋ยว ร้านหนังสือออนไลน์ ร้านหนังสือออนไลน์ขายดีมากเลยนะ ช่วงปิดอะ
เหรอฮะ เออ
ร้านหนังสือออนไลน์ขายดี ใช่ครับ
ไม่ฟังแล้วมันตื่นเต้นดี พี่อันนี้พูดตามตรงนะ คือเหมือนกับว่า อ่ะ อย่างน้องหมีอะเคยขายของล่าสุดเลยเนี่ย จะด้วยอะไรก็ตามแต่เนี่ยเราไปขายตอนที่เรายังเป็นนักเรียนอยู่ เป็นแบบ เป็นนักศึกษาสมัยเรียนอยู่ที่นู่นอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็รู้สึกว่าเอาจริงๆอะมันก็ enjoy นะ คือเหมือนนอกเหนือจากว่าวันๆต้องแบบไปนั่งหน้าคอมเขียน thesis เงี้ย จริงๆตอนเช้าก็จะตื่นมาค่อยๆเดินไปที่ไปรษณีย์จนเขาจำหน้าได้แล้วก็ส่งเนี่ย มันเป็นความรู้สึกที่มีความสุขเหมือนกันนะ พอพี่พูดนี่จุดประกายแล้วคิดว่าจุดประกายท่านผู้ฟังหลายคน เพราะคิดว่าหลายอย่างอะของที่มันเก็บกักเก่าอยู่เงี้ย คิดว่าขายไม่ได้เออ
ใช่
จริงๆพอพี่ฟังแล้วก็แบบ เออ มันก็มีคนที่ต้องการอะไรบางอย่างเนาะ ที่เราอาจจะคิดว่าเป็นขยะนะ สายตาเราอะไรเงี้ย
ของเล่นลูก อะไรเงี้ยครับ
อืม
มือสองเนี่ยขายได้นะจริง
อืม
ๆ เสื้อผ้ารองเท้า อะไรเงี้ย ที่ยังสภาพดี ๆ อยู่ส่งต่อได้ให้เด็กๆอืม
ก็เอาเป็นว่าวันนี้เป็นเรื่องราวของหนึ่งทั้งเรื่องราวของอ่ะบริษัทในญี่ปุ่นที่ทำการปรับตัวเนาะ แล้วก็เอาเริ่มต้นนี่เป็นเรื่องลบมากเลย คือว่ามีบริษัทไหนเกิดเหตุเพศภัยอะไรบ้างนะคะ แล้ว
ใช่
ถัดมาถึงว่าเฮ้ย opportunity และโอกาส จริงๆสรุปแล้วเนี่ย วันนี้มีทั้งอ่ะเรื่องที่เครียด แล้วก็เรื่องที่แบบเหมือนกับอ่ะเป็นความหวังต่อไปว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยมนุษย์มันก็เรียนรู้กับการอยู่รอดและการปรับตัวต่อไปเรื่อยๆยังไม่หยุดหย่อนใช้คำนี้ละกันเนาะ
ใช่ครับแต่ว่าเราก็ไม่อยากให้มันยาวนานเนาะ
อ่า
เราก็เห็นแล้วก็รู้สึกว่าเศร้าใจแทนแบบหลาย
อืม
ๆ ครอบครัวที่แบบว่า เฮ้ย เขาหมดทางเลือกจริง ๆ หรือว่างี้ บางคนแบบตกงานจนต้องไปเก็บขยะขาย อะไรเงี้ยครับ เราก็เห็นแล้วเรารู้สึกว่า เออ มันแบบคนก็ทุกข์ยากจริง ๆ อะไรเงี้ย
อืม
ใช่
แต่ว่าอะทุกครั้งที่จะพูดก็คือว่ารายการเนี้ยพยายามจะบอกว่าในทุกวิกฤตก็แน่นอนมีโอกาสจริงๆนะคะ แล้วก็ลองดูแล้วกัน เออ เผื่อฟังไปแล้วก็อยากจะมาขายอะไรนี่ก็เริ่ม เริ่มลุยเลยไม่ต้องรอนะ น้องมีคิดว่างั้นเนาะ
ใช่ครับ เผื่อมีอะไรก็อันไหนที่เราทำได้ก็ทำไปก่อน
อืม อ่าโอเค
จังหวะนี้ ครับผม
สำหรับวันนี้นะคะ น้องหมีต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังมากที่อยู่กันจนจบรายการ แล้วก็ต้องขอขอบพระคุณพี่โสภณสุภามั่งมีของเรา ผู้จัดรายการหลักของเรานะคะ
ยินดีครับ
สำหรับวันนี้นะคะ รายการ StartYup
เพราะสตาร์ตอัปไม่มีคำว่าเรียบ
ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม